What time? It's prime time. Baby, ready, steady, go. ตัวคนเดียวอย่างนี้คงไม่เดือดร้อนไม่เป็นไร คนอย่างฉันตามสบาย ไม่ได้สนว่าจะต้องมีใคร
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในกองถ่าย เอ็ม วี นะครับเพลงชั่วโมงพิเศษหรือ Time to Love นะครับผมตอนนี้ โอ้กำลังจะเริ่มกำลังจะเริ่มผมเป็นคนแรกเลย ก็ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นแล้วก็ทุกคนกำลังแต่งแต่งหน้าแต่งตัวกันอยู่เนาะวันนี้เราก็ตื่นกันมาออกกันมาตั้งแต่แบบตีสี่ตีห้าตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆมั้งครับก็กำลังจะเริ่มถ่ายซีนแรกเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
เห็นแล้วใจพังชิปปะ พี ซี เอส อยากจะแนบชิดบีมาเบบเห็นแค่ครั้งเดียวต้องหยุดพักนี่แหละกด save
วันนี้ก็เป็น วันที่เรามาถ่าย เอ็ม วี กันนะครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น แต่จะทำให้ดีที่สุด เดี๋ยวอันนี้ไทม์เราดูได้เลย
ชั่วโมงนี้ชั่วโมงพิเศษ so let's just take our time มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันไหม คนนี้คือคนพิเศษ
น้องเขาเล่นอะไรกันไม่รู้อะ
เฮ้ย ทีมทีมงานคนนี้หน้าตาแปลกๆไปนะครับ
อุ้ย
หล่อเกินไปแล้วเข้ามามาเต้นแทนมาเต้นแทนเลย เดี๋ยวเหงื่อออก
สู้ๆครับพี่เพลง
ครับ let's go
For you two hours ถ้าไม่อยากเหงาบอกเรา nice girl
มาทำนะครับพี่เจมส์
มาเชียร์พี่เพลงครับผมกังวลปะ
กังวลครับแต่ว่า ทำได้แน่นอน
ดีมากไม่ต้องกังวล เก่งเก่งเก่งเชื่อมั่นเชื่อมั่น
ครับผมครับ
แต่ผมกังวลละตอนเนี้ยผมกังวลมากฟังเพลงพวกเราเยอะๆนะครับผม
โอ้โหครับ
ฝากไว้ครับ
ฟังแล้ว
เรียบร้อยครับผ่านพ้นไปแล้วสำหรับซีนแรกของผมนะครับก็ ตื่นเต้นมากเลยอะยังไม่หายตื่นเต้นเลยตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอรวมกับเพื่อนๆนี่นี่นี่ คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป Let's go yeah เจอกันครับ
มีอะไรจะพูดถึงน้องที่กำลังจะเริ่มไหม
น้องทำได้เลยอันนี้ตัวตึงอยู่แล้วของจริง ไม่ต้องห่วงเลยคนนี้
ใช้ใจเท่านั้นมาทำให้โมเมนต์นี้มีแต่เรา
ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ กับ part ของผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของเจมส์ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์เจมส์กัน
อยู่กับฉันเป็นอย่างไรดูว่าน่าจะติดใจ
ตื่นเต้นครับ พี่โอ๊คทำไว้ดี กดดันเลย
ผ่านไปเลยได้เหมือนกันครับน้องเจมส์
ขอบคุณครับพี่โอ๊ค
What time? It's prime time. Baby, ready, steady, go. ตัวคนเดียวอย่างนี้คงไม่เดือดร้อนไม่เป็นไร คนอย่างฉันตามสบาย ไม่ได้สนว่าจะต้องมีใคร ก็มีความสุขดีและใช้ชีวิตได้ดังใจ จนเมื่อ
ฝากแอบถ่าย
ครับผมคนต่อไปแล้วนะครับ ก็ กำลังซ้อมอยู่ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ได้ถ่ายแบบว่าเต้นนะครับ ในงานด้านนี้ ตื่นเต้นมากๆครับ สู้ๆเจมส์สู้ๆน้องตื่นเต้นนะจะทำไม่ดีมากแบบว่าเวลาก่อนเข้าฉากจะแบบแววตากังวล แต่ทำจริงก็ทำได้เก่งมาก แล้วเจอกันครับ
For you, get for you two hours ถ้าไม่อยากเหงาบอกเรา mm, nice girl Come to me เธอเข้ามานี่เลยอยากจะบอกให้เธอได้ฟังว่ามีเธอนั้นมันดี That's me.
สนุกมากครับ
ดีมากครับ บอกเลยว่าเพิ่งมาใหม่แต่ว่า ไม่แพ้พี่ๆเลย อยากเต้นเลย
แค่ลองเข้ามาลองดู let's get it เห็นแล้วใจพังชิปปะ พี ซี เอส ฮะอยากจะนาบชิดบีมาเบบเห็นแค่ครั้งเดียวต้องหยุดพักนี่แหละกด save ชั่วโมงนี้ชั่วโมงพิเศษ so let's just take your time มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันไหม Let's go, baby, come on. คือคนพิเศษ with you all day and night เธอคือเวลา prime time ของหัวใจ
ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการแก้เป็นที่เรียบร้อย เอ๊ะเมื่อกี้ได้บอกหรือยังนะว่าว่าเกิดอะไรขึ้น คือผมอะถ่ายรอบแรกไปใช่ไหมทุกคนน่าจะได้ดูไปแล้ว คือผมถ่ายเสร็จปรากฏว่าลืมใส่คอนแทคครับ ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่ เมื่อกี้เพิ่งถ่ายเสร็จก็คือนี่ตอนนี้ใส่คอนแทคเรียบร้อย
อ๋อนี่ถ่ายซ่อม
แล้วก็
คอนแทคเลนส์เหรอ
ใช่คอนแทคเลนส์อย่างเดียวเลย
ลุยกันต่อยาวๆวันนี้
ใช่
ทำตามความรู้สึกและใช้ใจเท่านั้น มาทำให้ moment นี้มีแต่เรา ชั่วโมงนี้ชั่วโมงพิเศษ
โอ้โห สักวันผมจะแย่งตำแหน่งพี่โอ รอดูไว้เลย
เคยเดินคนเดียวก็ไม่เหงา แต่คงจะดีกว่าถ้ามีเธอข้างกัน แค่ทำตามความรู้สึกและใช้ใจเท่านั้น
รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้ได้มาถ่าย เอ็ม วี เพลงเดบิวต์ครับ
ตื่นเต้นนะแล้วก็ดีใจด้วยเพราะแบบก็รอรอวันนี้มา นาน แล้วก็แบบตั้งใจซ้อมกันมามากๆเลยก็อยากจะทำให้ดีที่สุดครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่
Everybody
เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยกว่าที่คิดครับ โอ้ ทำได้ไม่ดีครับ อยากเห็นแล้วว่า ต่อไปเป็นพี่ชุลุนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นการเต้นหกคน สุดยอดครับเพลงนี้
นานจะได้ไหมให้เธอปล่อยใจนาทีนี้มีแต่เรา Everybody ฉันเองนั้นก็พร้อมเป็นช่วงเวลาที่ดีเธอ Let's go. What time? It's prime time. Baby, ready, steady, go. ชั่วโมงนี้ชั่วโมงพิเศษ so let's just take our time มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันไหม คนนี้คือคนพิเศษ with you day and night เธอคือเวลา prime time ของหัวใจ For you, get for you two hours ถ้าไม่อยากเหงาบอกเรา mm, nice girl Come to me เธอเข้ามานี่เลยจะบอกให้เธอได้ฟังว่ามีเธอนั้นมันดี
ตอนนี้นะครับ ผ่านไปทั้งหมดสอง
แบบว่าโคตรจะ easy If you will say you agree พามทำวิไลตอบว่าใช่ in this time finally
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เราเพิ่งถ่ายเอ่อเป็นเวอร์ชัน Dance Performance ของเพลงเดบิวต์เราไปนะครับ ถ่ายไปทั้งหมดกี่ take ไม่รู้จำไม่ได้
สอง
สองประมาณสอง take ครับผม พี่โอไหวไหมเป็นไง
คือผมขาล้าเหมือนกันนะ
ขาล้า
เออ รอบแรกพอได้แต่ว่ารอบสองคือแบบ ขาผมเริ่มไม่ไหวแล้ว
เหมือนกันฮะ แต่เดี๋ยวเติมพลังแล้วก็คือสู้กันต่อนะครับทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพเบื้องหลังกันดีกว่าหลังจากถ่ายไปสอง take แล้วพี่ๆแต่ละคนเป็นไงกันบ้าง
เป็นไงบ้าง
นี่นะครับเป็น dance
เพลงไทยสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างฮะ
เกือบตายครับ ยาดมต้องเข้าจังหวะนี้นี่เพิ่งเริ่มต้นครับทุกคน
เอ้ยยังอีกยาวยังอีกยาว ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอ็ม วี ของ
ไม่ใหญ่นะครับพิธีกร
ฮะ
ไม่ใหญ่จังเลยยี่ห้ออะไรครับ
อ๋อ อันนี้ยี่ห้อเจ้าเดี๋ยวมันก็เป็นสุดโด
ไปเรื่อย
ครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เอ็ม วี Time to Love ของเรานะครับ ช่วยกันไป stream กันเยอะๆนะครับผมทุกแพลตฟอร์มเลยขอบคุณครับ
Baby, ready, steady, go. ตัวคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่เดือดร้อนไม่เป็นไร คนอย่างฉันตามสบาย ไม่ได้สนว่าจะต้องมีชั่วโมงนี้ชั่วโมงพิเศษ so let's just take our time มีช่วงเวลาดีๆด้วยกันไหม
เหนื่อยไหมครับพี่ชูวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยครับ
เฮ้ยดูดูหน้าเขาดูนะ
สบายมาก
ไม่มีกล้อง มีกล้อง มีกล้อง ไม่มีกล้อง มีกล้อง มีกล้อง
Let's go ถ้าเธอนั้นอยากรู้ว่าอยู่กับฉันเป็นอย่างไรระวังนะจะติดใจ ลองมาใช้เวลาด้วยกันก่อน For you, get for you two hours ถ้าไม่อยากเหงาบอกเรา mm, nice girl Come to me เธอเข้ามานี่และอยากจะบอกให้เธอได้ฟังว่ามีเธอนั้นมันดี That's me เดินเดินด้วยกันที่นี่ ลองใช้ใจดูสิครับอีกสักพักแบบว่าโคตรจะ easy If you will say you agree พามทำวิไลตอบว่าใช่ in this time finally เคยเดินคนเดียวก็ไม่เหงา แต่คงจะดีกว่าถ้ามีเธอข้างกัน แค่ทำตามความรู้สึก และใช้ใจเท่านั้น มาทำให้โมเมนต์นี้มีแต่เรา
Yeah
ครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับกับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงชั่วโมงพิเศษของพวกเรานะครับ
เย้ครับผมก็สนุกมากๆเลยเนาะแล้วก็พวกเราก็ตื่นเต้นแล้วก็นี่เป็นการทำงานครั้งแรกของพวกเราเออ
ครั้งแรก
เอ็ม วี ตัวแรกของพวกเราด้วยถามความรู้สึกดีกว่านะครับว่าแต่ละคนรู้สึกไงบ้างกับการถ่ายทำในวันนี้ครับ
รู้สึกว่าตัวเองทำได้เต็มที่ในรอบนี้มากๆก็ หวังว่าทุกคนจะ support พวกเรานะครับ
เออหวังว่าแฟนคลับจะชอบเนาะ
สำหรับผมนะครับก็เป็นประสบการณ์ร่วมงาน การแบบจริงๆจังๆเนาะกับในนามของวง PrimeTime ด้วยกันครั้งแรกเลยนะครับ ก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็รู้สึกว่ารอคอยเวลานี้มานานระดับหนึ่งเลยครับผม
มีความสุขเนาะวันนี้เพราะว่าเราแบบตั้งใจกันมาตั้งหลายเดือน แล้วก็ รู้สึกอยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนตัวเองด้วย แล้วก็ทีมงานครูครูผู้สอนด้วยนะครับ ที่แบบว่าทำให้เกิดเพลงเพลงนี้ขึ้นมานะครับผมก็สัญญาว่าเราทั้งหกคนเนี่ยก็จะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดต่อไปนะครับ
ใช่แล้วครับผมยังไงก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับ ติดตามพวกเราทาง ทาง YouTube และก็ช่องทางสตรีมมิ่งนะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับ อย่าลืมไปฟังนะครับ ชื่อเพลงว่าชั่วโมงพิเศษ หรือ
Time to love
แล้วเจอกันครับ
ครับ
เย้
ช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะ คนนี้คือคนพิเศษ With you all day and night เธอคือเวลา prime time ของหัวใจ ช่วงเวลาที่เอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ยอม Everybody ฉันเองนั้นก็พร้อมเป็นช่วงเวลาที่ดีเธอ Let's go.